Android Auto Thailand สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวการติดตั้งจอ Android นะคะ กับรถ Toyota Fortuner ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นโฉมเก่านะคะ ลูกค้าติดเป็นจอ Android RAM 8 ROM 128 GB นะคะ นี่ค่ะ เราก็ calibrate เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดดูได้ทุกมุมมองนะคะ หน้าหลังซ้ายขวาค่ะ กดดูแบบ 3D ก็ได้นะคะ หมุนได้รอบตัวรถเลยค่ะ เมื่อใส่กล้องถอยภาพก็จะตัดไปที่กล้องถอยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็น องศากว้างมากเลยนะคะ เมื่อเราถอยนะคะ เส้นก็จะวิ่งตามค่ะ ตัวนี้ทำให้เราถอยจอดได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานของแอปต่างๆกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุแบบออฟไลน์ค่ะ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ทั่วโลกเริ่ม
แล้วก็หน้าแอปต่างๆนะคะ ตัวนี้ทางร้านก็ดาวน์โหลดให้ลูกค้านะคะ เป็น ตัว YouTube Vanced นะคะ YouTube ที่ไม่มีโฆษณาคั่นค่ะ ตัวนี้สามารถรับชมได้แบบต่อเนื่องเลยนะคะ วันนี้นะคะเราสามารถรับชม YouTube ตัวไม่มีโฆษณาได้แบบยาวๆเลยนะคะ control ได้นะคะ ค่ะเอาออกได้ค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น FWIP TV ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแอปดูทีวีออนไลน์นะคะ ช่องฟรีทีวี3579 ค่ะ เราสามารถรับชมผ่านแอปนี้ได้เลยนะคะ เพียงแค่เรากดทดลองฟรีค่ะ ค่ะ ทดลองฟรีนะคะ แล้วก็เลือกช่อง 7 ค่ะ
ทะเบียนเอาไว้กับกรมการขนส่งทางบก และลดราคาน้ำมันดีเซลร้อยละ
เปลี่ยนช่องได้นะคะ กดนี่ค่ะ กลับค่ะ แล้วก็เลือกช่องค่ะ โอเค ออกจากแอปได้นะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้ามีบัญชี Netflix นะคะ สามารถล็อกอินเข้าไปได้เลยค่ะ ตัวนี้เพียงแค่ใส่ Gmail เข้าไปนะคะ ก็ใช้งานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ โอเคหน้าแอปต่างๆนะคะ ดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมผ่าน Play Store ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราแค่ Register อีเมลเข้าไปก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay นะคะ ตัวนี้เราต้อง เชื่อมบลูทูธนะคะ ถึงจะสามารถใช้งานได้ค่ะ ASP ก็เป็นแอป ฟรีทีวีนะคะ ช่อง 3579 นะคะ อันนี้ก็กดอัปเดตที่ Play Store ก็ใช้งานได้นะคะ นี่ค่ะ มีหนังเยอะเลยนะคะ Spotify นะคะ ตัวนี้ก็มีบัญชีล็อกอินเข้าไปได้เลย ตัวนี้ปรับ Equalizer ได้หลายแบบนะคะ ตามแบบที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องของ ThinkWare นะคะ เป็นของที่ร้านนะคะ กล้องติดรถยนต์ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสูงสุดเลยค่ะ ThinkWare U1000 นะคะ กล้องหน้า 4K นะคะ แล้วก็จะมีกล้องหลังนะคะ กล้องหลังก็จะเป็น 2K นะคะ ตัวนี้ค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจติดตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอ Android หรือว่าจะเป็นกล้องรอบคันนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID ค่ะ @CarCamKorea นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ